เห็นว่าน้องปีใหม่เนี่ยสอบติดทั้ง3โรงเรียนทั้งโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์โรงเรียนกำเนิดวิทย์แล้วก็โรงเรียนเตรียมอุดมทำไมน้องปีใหม่ถึงเลือกโรงเรียนเตรียมอุดมคะ
หนูเลือกเรียนเตรียมอุดมเพราะว่าอยู่เดินทางสะดวกค่ะอยู่ใกล้ที่พักแล้วก็หนูมีจุดมุ่งหมายในการเป็นแพทย์จุฬาก็เลยคิดว่าเตรียมอุดมน่าจะตอบโจทย์ที่สุดค่ะ
ช่วยขยายความคำว่าตอบโจทย์ให้หน่อยได้ไหม
เพราะว่าหนูลองไปดูพวกแนวทางการสอนของโรงเรียนทั้ง3โรงเรียนแล้วก็ compare กันก็เลยคิดว่าเตรียมอุดมเนี่ยหนูจะมีเพื่อนที่เขาแบบอยากไปทางเดียวกับหนูแบบดูตามประวัติของเด็กที่จบมาที่ผ่านๆมานะคะเด็กเตรียมอุดมส่วนใหญ่เขาก็ไปต่อกันที่แพทย์จุฬาเหมือนเป็นแบบว่าถ้าหนูอยู่เตรียมอุดมหนูก็จะมีเพื่อนที่ช่วยเรียนแล้วก็ผลักดันให้เป็นแพทย์จุฬาไปด้วยกันค่ะเพราะว่าหนูมีเป้าหมายที่แน่นอนอยู่แล้วคือความฝันที่หนูอยากเป็นหมอคือมันเริ่มมาจากว่าหนูเกิดมาจากฝีมือหมอค่ะหนูก็เลยคิดว่าอาชีพหมอสูติที่เขาทำกิฟต์อะไรอย่างนี้เขาจะทำให้คนมีความสุขแล้วก็สมหวังจริงๆแต่จริงๆพ่อแม่หนูคือเขาจบสายวิศวะทั้งคู่เลยค่ะพ่อแม่ก็เลยอยากให้หนูเป็นวิศวะมากกว่าแต่ว่าหนู สำหรับหนูคือหนูอยากเป็นหมอครอบครัวก็ให้หนูตัดสินใจเองค่ะก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นหมอที่แพทย์จุฬาแล้วก็อาจจะมีไปเรียนต่อที่ต่างประเทศค่ะเฉพาะทาง
THEMAGNET ดึงมาคุย ลุยความคิด